แนะนำแต่ คนรุ่นใหม่แต่สำคัญสำคัญพวกสมาชิกกิตติมศักดิ์ไม่ค่อยได้แนะนำขึ้นมานั่งประจำที่ของที่เราเขียนเอาไว้ แล้วก็ยังมีบกพร่องที่ โต๊ะเบอร์โต๊ะ มีบกพร่องเยอะ หาคนที่จะมาหาที่เขียนผังไว้ว่าเบอร์นี่เบอร์นู้นไม่เบอร์มันหายเปลี่ยนไปหมดตรงนี้คืออยากจะคงจะแก้ไขได้ยังไง ฝ่าย ต้อนรับก็อยากจะฝากตรงนี้ว่าถ้ามีเป็นคราวต่อไปเนี่ยต้องมีการติดตามเรื่องคนสลับเบอร์โต๊ะเนี่ยมันคนมาทีหลังจะหาไม่เจอนะครับ ก็ส่วนใหญ่ ที่ แขกที่จะมาร่วมงานเนี่ยเราก็ภาคภูมิใจว่า มาโดยอย่าง เจ็ดสิบกว่าโต๊ะนี้ผมขึ้นไปกล่าวเปิดงานครับ ก็ถือว่ามาอย่าง โต๊ะ นั่งเต็มๆทั้งนั้นเลย แต่เมื่อกี้ผมถามฝ่ายลงทะเบียน ก็ได้มีค่าลงทะเบียนสี่ร้อย สี่ร้อยเศษๆเมื่อกี้ถามถึง ผู้การภาครับเลือกบอกว่าแขกรับเชิญตรงนี้เราเยอะแล้วองค์กรต่างๆเช่นโรงเรียนราชินีโรงพยาบาลอย่างเงี้ยก็มารวมๆก็ ก็หลายโต๊ะนะผมคิดแล้วก็น่าจะใกล้เคียงกันเจ็ดสิบกว่าโต๊ะ นะครับ พี่โรตาเรียนครับ งานที่เราจัด ในวันนี้ เฉพาะ สโมสรของเราเนี่ย ห้าสิบห้าปีเนี่ย เรียกว่าฟ้าเปลี่ยนสีเลย สมาชิกเรามี เพิ่มขึ้นอีกท่านหนึ่งที่มาเป็นสุภาพสตรี นอกจากนั้นสุภาพสตรีท่านนี้ก็พวกเรารู้จัก ท่านดีก็คือราชินีว่องวิวัฒน์ ไปทยาที่มาเป็นสมาชิกสโมสรสุภาพสตรีคนแรกของสโมสร แล้วท่านยังมา รับเป็นนายก ท่านแรกเป็นสตรีของสโมสรโรตารี่นครปฐม ซึ่งพวกเรา ต้องมีความยินดีและต้องชื่นชมที่ความกล้าหาญที่ความเสียสละของท่านขอให้ทุกท่านเนี่ยตบมือดังๆให้กับ นายก เป็นสุภาพสตรีของสโมสรคนแรกนะครับ นอกจากนั้น ท่านยัง ได้หาสมาชิกเพิ่มขึ้นถึงสิบห้าท่านนะครับโดยมี สุภาพสตรีถึงเก้าท่านจะมาร่วมอุดมการณ์ของโรตารี่ของเรานะครับตอนนี้สโมสรของเรามีถึงรวมแล้วถึงแปดสิบท่านครับเพราะฉะนั้นในภาคสามสามสามศูนย์โรตารี่คิดว่าเราเราจะต้องเป็นที่ใหญ่ต่อต่อไปนะครับก็ขอเรียนกับ ท่าน นายกรับเรื่องว่า งานที่ ที่ผมรับผิดชอบเนี่ยนะก็ถือว่าสมบูรณ์ก็ขอขอบคุณทุกฝ่ายที่ให้ความร่วมมือนะครับงานก็จัดออกมาก็ได้สวยงามอย่างมากเลยนะก็ขอขอบคุณครับคืนพระให้ท่านนายกครับ
เชิญท่าน นายกรับเลือกรัชนีก้องยศไมทยะครับ มากล่าวเรื่องเกี่ยวกับงานสถาปนาของท่านครับ
เรียนท่านนายก ผู้ว่าการภาคนปยี นะคะแล้วก็อดีตผู้นำสโมสรท่านสมาชิกแล้วก็ โรตารี่แอนทุกท่านนะคะก่อนอื่นในฐานะนายกรับเลือกนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านนะคะรวมทั้งประธานจัดงานและก็ประธานแต่ละฝ่ายที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะอย่างดียิ่ง ทำให้ภาพลักษณ์ของสโมสรนครปฐมยังอยู่ในสายตาผู้อื่นด้วยความชื่นชมนะคะอย่างต่อเนื่องลำพังมุกคนเดียวเนี่ยทำไม่ได้ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ย มุกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณด้วย ใจจริงนะคะอีกครั้งหนึ่ง งานนี้มีการลงทะเบียนมาทั้งสิ้น สี่ร้อยสอง ท่านนะคะ ก็พอดีเลย ค่าโต๊ะกลมๆ <laughs> ส่วนอย่างอื่นไม่เป็นไรค่ะนายกยินดีนะคะ เอ่อเติมเต็มในส่วนที่ขาด นะคะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้ โจงกระเบนสีม่วง นะคะกับสุภาพบุรุษสิบท่าน นะคะไม่ใช่สุภาพบุรุษนะคะหมายถึงนักแสดงที่เป็นสุภาพบุรุษคือสมาชิกของเรานี่แหละค่ะก็คือมีคนชมว่าสวยงามพร้อมเพรียงนะคะ อันนี้ท่านผู้ใหญ่เลยนะคะก็ฝากชื่นชมมาก็ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะคะแล้วก็ ตบมือให้หน่อยค่ะ คือต้องทั้งนี้ทั้งนั้นมุกก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านอดีตนายกวิชัยโกสมนึกนะคะที่สละนะคะสถานที่พร้อมอุปกรณ์เครื่องเสียงในการฝึกซ้อมแล้วก็เป็นโค้ชอย่างดีนะคะ อำนวย อำนวยการเนี่ยอำนวยผลส่งให้ท่านที่รับผิดชอบด้านการแสดงคือท่านโรทาเรียนสุทินคำยกเนี่ยนะคะได้ ประกอบปฏิบัติภารกิจนี้ลุล่วงได้ด้วยดี นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะคะ ขาดตกบกพร่องการทำหน้าที่ของของประธานจัดงานเนี่ยนะคะที่ยังขาดประสบการณ์ตรงนี้นะคะ ก็ต้องกราบขออภัยนะคะส่วน สมาชิก จากประเทศญี่ปุ่นคู่มิตรเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอฮานะคะที่ทำหน้าที่เป็นทูตสันถวไมตรีได้อย่างดียิ่งมุกไม่ค่อยได้เข้าไปดูแลนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะและก็อีกเรื่องหนึ่ง เอ่อนอกจากตรงนี้เนี่ยที่ได้รับการท้วงติงมาว่าปีนี้สโมสรเนี่ยขาดหายไปก็คือช่วงที่เชิญธงสโมสรเนี่ย ธงโรตารี่แล้วสมาชิกเราไม่ได้ไปร่วมขบวน นะคะก็บอกทำไมปีนี้นครปฐมเนี่ยไม่มีสมาชิกไปเดินส่งธง ก็เลยแก้ตัวไปว่าด้วย เรื่องราวที่มากมายแล้วก็ เวลาที่มันมีจำกัดพวกเราก็เลยตัดตรงนั้นไป นะคะแต่ ใน Presentation เนี่ยมันก็จะมีแนะนำอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะสังเกตว่าสโมสรเราปีนี้เนี่ยคือมาแปลก ได้มีการเชิญอดีตผู้ว่าการภาคทุกท่านน่ะไประดมกันติดเข็มให้สมาชิกใหม่เพื่อย่นระยะเวลาก็จะเป็นที่ประหลาดใจของหลายๆท่านและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง จะถูกเย้าแย่จากอดีตผู้ว่าการภาคหลายๆท่านบอกว่าโอ้ปีนี้สโมสรนครปฐมเนี่ยใช้ผู้ว่าการภาคคุ้ม <laughs> ก็จริงๆเราต้องการย่นระยะเวลานะคะก็อาจจะมีเลทนิดหน่อยแล้วก็ ขอบคุณนายกตั้มที่ช่วยเติมเต็มในระยะในช่วงท้ายงานเนี่ยนะคะก็คือเรื่องของการจัด Thank you Party ให้มีความสนุกสนานเพิ่มขึ้นมานะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง สำหรับงานนี้นะคะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่มุกอยากจะประชาสัมพันธ์ต่อก็คือในเรื่องของวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้เนี่ย สโมสรเราสโมสรคู่มิตรเรานะคะคือภาค สามหกเก้าศูนย์ สโมสรบูชอนโซซาเขาจะมีการสถาปนานายกปกติก็จะสถาปนาทุกวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนาแต่ปีนี้เนื่องด้วยว่าเขา เอ่อให้นายก คนเดิมปีหนึ่งสองศูนย์เนี่ยเป็นนายกต่อเนื่องจากว่านายกรับเลือกเขาบังเอิญไปเจอเป็นมะเร็งนะคะที่เม็ดเลือดเขาก็เลยรับที่จะเป็นนายกต่อเพราะฉะนั้นประเพณีของเขาเนี่ยถ้าเป็นคนเก่าที่จะขึ้นเป็นนายกต่อเขาต้องถอยวันออกอีกหนึ่งวันคือ ยี่สิบสี่ มิถุนา เขาก็เชิญเรามานะคะและจริงๆแล้วเนี่ยผู้ว่าอดีตผู้ว่าการภาคอาลีจินเนี่ยเขาก็ จะจำพวกเราได้นะคะเขาก็อยากจะเชิญแล้วเขาก็เจาะจงตัวบุคคลมาแต่มุกก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะคะท่านใดที่อยากจะไปเยี่ยมเยือนนะคะร่วมแสดงความยินดีในการสถาปนานายกสโมสรโรตารี่บูชอนโซซาซึ่งเป็นคู่มิตรของเรามายาวนาน สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะที่เขาเชิญเราอย่างเป็นทางการเนี่ยเขาให้เกียรติเรามากก็ขอเรียนเชิญนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีแล้วสามท่านนะคะก็อยากจะถ้าใครที่ต้องการจะร่วมเดินทางไปก็ได้โปรดแจ้งรายชื่อนะคะให้เร็วที่สุดภายในสิ้นเดือนนี้นะคะเพราะว่าเราจะต้องทำการจองเอ่อที่พักกับตั๋วเครื่องบินนะคะแล้วก็แจ้งจำนวนเข้าไปตอนนี้เขาได้ทำเรื่องขอสารแสดงความยินดีจากนายกรับเลือกไปแล้วนะคะก็ต้องขอกราบเรียนเชิญสมาชิกนะคะที่สนใจจะเดินทางไปร่วมงานสถาปนาของเกาหลีในครั้งนี้ได้โปรดแจ้งรายชื่อมาได้นะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
ขออนุญาตท่านนายกครับอีกครั้งหนึ่ง คือสิ่งที่บกพร่องเมื่อกี้ลืมพูดถึง ก็ แขกผู้มีเกียรติมาร่วม งานวันนั้น น้ำทุกคนหิวน้ำก็อยากจะขอเชิญอาศัยหน้าที่ จากโต๊ะอาหารขึ้นมา พูดให้ฟังหน่อยว่าเพราะอะไรครับขอเชิญ อดีตนายกโชติอาจารย์ว่าน้ำทำไมหายไปไหนว่าจะ
ครับนายกสโมสรครับเรื่องวันนั้นเรื่องเอ่อรายการน้ำแข็งนะเกี่ยวกับว่า ผมไม่ได้เป็นคนสั่งเรื่องโต๊ะนะฮะผมนึกว่าทางโต๊ะเขาจัดมาให้เรียบร้อยพอถึงเวลาห้าโมง ปนุษก็บอกว่าอ้าวคนนู้นก็เออน้ำแข็งอ่ะ น้ำขวดอ่ะผมก็เอ้ยอ้าว ก็เลยโทรไปถามโต๊ะว่าอ้าวแล้วเขาสั่งหรือเปล่าเขาบอกเอาไม่ได้สั่งไม่ได้สั่งผมก็เลย นึกถึงเเพื่อนผมอะดรกบอะ ผมก็เลยบอกกับนายก
มิสเตอร์กบ
เออมิสเตอร์กบบอกกับนายกว่าเอารีบโทรหามิสเตอร์กบเลยให้มิสเตอร์กบอะรีบเอามาถ้าคนอื่นอะไม่ได้แล้ว อ่าแล้วหมอ ก็บอกว่าเอาเอาตังค์ให้เอ่อ ปักลูกน้อง ของนายกไปซื้อก็หาซื้อไม่ได้ ก็เลยบอกว่าประกิตอย่างนั้นประกิตช่วยจัดการเรื่องน้ำมาให้ผมก่อนแล้วกันน้ำ น้ำขวดกับน้ำเปล่า พอเออก็นึกถึงได้ว่าเออมิสเตอร์กบก็เลยบอกอ้าวอ้าวผมจัดการให้เองแล้วก็พอดีมิสเตอร์กบก็มางานแต่นายกโทรไปหาเขาเขาก็ไม่ได้รับสายพอดีเลยหมดเจาะที่ว่าเราจะไม่โดนด่าก็เลยจัดมาก็เลยจบไปแต่ประธาน
ขออนุญาตครับโดนด่าไปแล้วครับ
แต่ประธานจัดงานไม่ไม่นึกถึงผมเลยผมทำงานเหนื่อยแทบตายไม่นึกถึงผมบ้างเลยโอ้ ผมได้เดินขาจะลาก นายกก็ไม่นึกถึงผมเลยโอ้โห แค่นี้แหละครับ
ครับทุกอย่างก็ไม่มีความเจตนานะครับก็คิดว่าก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับและอีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้พิธีกรบอกกับผมว่าเอ่อจะมีว่าการที่จะแนะนำแขกผู้ใหญ่ อย่างเช่นผู้ว่าการภาคโรตารี่แอนที่มาเนี่ยไม่ได้บอกว่ามาทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยบางครั้งก็มีบกพร่องเล็กๆน้อยๆ แต่ท่านทั้งหลายคงไม่ทราบว่าประธานจัดงานเนี่ยนะ บางครั้งก็แบ่งให้ทั่วๆไปคนช่วยกันรับผิดชอบไป เชื่อไหมยังมีโรตารี่เอ็นถามว่าท่านประธานห้องน้ำเนี่ยไม่มีไม่มีกระดาษทิชชู่ ยังยังต้องมาหาถามประธานว่าเออห้องน้ำไม่มี ไม่มีทิชชู่ก็มาถึงถึงท่านประธานนะครับ จะเล่าให้ฟังมันเป็นเรื่อง มันก็เป็นเรื่องจริงนะผมก็คิดว่าโอ้ประธานจัดงานต้องเหมาไปทั้งหมดนะอ๋อ ยัง
ขอขอเสนอนิดนึงงวดหน้าใช้ไอ้ตัววอได้ไหมครับ ขอวออ่ะขอวอบ้านพี่ผมจะได้วอหนึ่งวอสอง
งวดหน้าเนี่ยนายกเนี่ยคนใหม่แล้ว ครับขอขอขอคืนวาระให้ท่านนายกครับ
อดีตนายกบุญศักดิ์ตุงคัสวงศ์ท่านประธานจัดงานนะครับก็ก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ หลายๆฝ่ายหลายๆภาคส่วนที่เขา คอมเมนต์กันมาว่าไอ้นี่เป็นอย่างนั้นไอ้นั่นเป็นอย่างนี้เพราะว่าพวกเราก็เป็นสโมสรเก่าแก่ก็จริงแต่พวกเราก็ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับทุกๆฝ่ายก็เสียสละเวลาเสียสละแรงกายและแรงใจในร่วมกันทำงาน อันหนึ่งเนี่ยที่ผมขออนุญาตกล่าวนำอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ด้วยเรื่องเมื่อวันที่ยี่สิบสามเนี่ยผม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 อยากจะตำหนิเป็นหนังสือแต่มันมันพูดยาก สโมสรอิเคดะ ไม่รักษาเวลา สโมสรอิเคดะมากันสี่ท่าน ทั้งมิสเตอร์คุริเบะซึ่งเป็นนายกร่วมรุ่นกับผม นัดหมายเวลาไว้ สิบสี่จุดสามศูนย์ ท่านท่านโรเทเรียนฮาเจริญอุตส่าห์ไปนั่งรอตั้งแต่บ่ายโมง แล้วพวกผมก็ตามไปถึงท่านประมาณบ่ายโมงครึ่งพวกเรารอนะครับรอจนถึงบ่ายสามโมง ผมต้องรีบเข้าไปที่ ที่จัดงานสถาปนา แล้วก็ส่งซิกกับทาง คุณหมอฮาเจริญว่าถ้าเขามา ผมจะรีบกลับเข้าไปที่อาชีวะเพราะว่าเราจะมีเขาต้องการไปเห็นว่าเราได้จัดจัดเรื่องของการ จัดตั้งเครื่องกรองน้ำให้กับเยาวชนที่อาชีวะนครปฐม ปรากฏว่ามาถึงสี่โมงเย็น นะครับอันนี้ผมผมผมเรียนพี่พี่หมอเลยว่าผมตำหนิจริงๆว่า เวลาคือเวลา แล้วก็วันนั้นเราเราจะยุ่งกับเรื่องของการทำ ทำงาน นะครับแล้วเขามาเนี่ยเขาเองเขาก็มาเห็นว่าเราได้ทำจริงจริงจังๆแล้วเขาได้ดูวิดีทัศน์ซึ่งเวลานั้นนะกลับมาพวกผมต้องขับรถฝ่าไฟแดงทั้งไปและกลับเลยเพื่อที่จะทำพิธีให้เสร็จ อันนี้ต้องขอขอบคุณ นายแพทย์ฮาเจริญครูวันนี้นะครับที่ท่านเสียสละเวลาตั้งแต่บ่ายยันเย็นขอเสียงปรบมือให้ท่านหน่อยครับ ครับก็ ไม่น่ามีอะไรครับผมขออนุญาตนิดเดียวเป็นส่วนตัวของผมเองก็คือวันที่สิบสองที่เราผมขออนุญาตเลื่อนการประชุมวันที่สิบเป็นวันที่สิบสองเนี่ยเพื่อจะจัดงาน Thank you Party Full Color นะครับเอ่อเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น จนถึง ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ ในวันนั้นเนี่ยก็ขออนุญาตเรียนเชิญจะมีเชิญมิตรต่างสโมสรก็คือทางบ้านโป่งกับสนามจันทร์ผมเชิญมาท่านสโมสรละหนึ่งโต๊ะนะครับ ในวันอื่นๆไม่ทราบมีท่านใดจะซักถามไหมครับ ถ้าไม่มี ผมขออนุญาตปิดประชุมครับ ขอเชิญถ่ายภาพร่วมกันครับผม ขอบคุณมากครับ โอเค โอเค บอกว่า